ปริมาตรนะครับ ก็คือ v เท่ากับ พื้นที่ฐาน ฐานมันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า เราก็จะใช้สูตร รูท3ส่วน4คูณด้านกำลังสองนะครับ ก็คือ2กำลังสองคูณสูง สูงก็คือ10แบบนี้ 4กับ2กำลังสองก็ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ตอบ10รูท3นะครับ ตอบ10รูท3ต่อมาข้อนี้เนี่ย เราก็จะคิดในวงเล็บก่อน ได้เป็น13ส่วน3บวก55ส่วน15เนี่ย ก็จะแยกตัวประกอบเป็น5คูณ11ส่วน5คูณ3นะครับ ใส่วงเล็บ แล้วก็เปลี่ยนจากหารให้เป็นคูณ คูณด้วย1ส่วน240แบบนี้5กับ5ก็ตัดทิ้งไป เราจะได้เป็น13ส่วน3บวก11ส่วน3คูณ1ส่วน240ในวงเล็บมันจะได้มาเป็น24ส่วน3ซึ่งก็คือ8นะครับ8ส่วน240ก็ตัดเลขไป8 1 8 8 3 24แล้วก็เติม0ข้อนี้ได้ตอบ1ส่วน30ครับ